สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ shootordie นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราได้ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะฮะเป็นเดือนๆเลย เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ย ติดภารกิจงานค่อนข้างอ่าค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างนานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้อัปเดตคลิปอย่างต่อเนื่องนะฮะในช่วงอ่าเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมานะฮะ สำหรับวันนี้ครับ เราจะมาแนะนำเทคนิควิธีการ สร้างภาพแนวอ่าเขาเรียกอะไรอะ Cinemagraph นะฮะก็คือว่าเป็นการเอา ภาพเคลื่อนไหวมาผสมกับภาพนิ่งนะฮะที่หลายๆคนอาจจะเห็น อ่าที่เขาแชร์กันสนั่นโซเชียลกันไปอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับโดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะฮะ ในการ สร้างอ่า <coughs> เจ้าภาพ Cinemagraph นี้ขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างก่อนในที่นี้ผม ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรให้พอดี เอ่ออยู่แต่ทำงานอยู่แต่ที่บ้านนะครับก็เลย อ่ะ อยากจะทำคลิปแนะนำก็อาศัยเนี่ยแหละฮะซิงค์ล้างจานในบ้านตัวเองเนี่ย นะฮะอ้าวมาดูกันเลยครับเดี๋ยวผมกด play ให้ดูก่อนนะฮะ อันนี้คือ มันจะกระตุกหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ render นะฮะ นะฮะเราจะเห็นว่าภาพภาพนิ่งแล้วก็ผสมกับ ผสมกับอ่าภาพน้ำที่เคลื่อนไหวออกมาจากตัวก๊อกเอ้ยตัวขอโทษครับตัวก๊อกนะฮะ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มอ่า ลบ ที่ทำไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตโยนใหม่ตั้งแต่ต้นเลย อ่ะ โยนวิดีโอเข้ามาอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ให้นะครับในด้านล่างมันก็จะขึ้นเป็นไทม์ไลน์นะฮะของวิดีโอแล้วก็ด้าน layer ด้านขวามือนี้นะฮะตามเมาส์นะครับมันก็จะ แสดงวิดีโอกรุ๊ปขึ้นมานะฮะ ซึ่ง ให้เรามาในดูอ่าให้เรามาดูในส่วนของ ไทม์ไลน์นะฮะ เลื่อนดูครับเอา พยายามหา เฟรม เฟรมภาพที่เราคิดว่ามันมันมันอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะ นิ่งที่สุดนะฮะ ค่อนข้างที่จะนิ่งที่สุด อ่าในที่นี้มันก็จะเป็นช่วงปลายๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะดูที่ cursor ตรงไทม์ไลน์ที่ผมกำลังเลื่อนนี่นะครับ ช่วงที่มันค่อนข้างนิ่งที่สุดที่เราถ่ายมาฮะอ่าในที่นี้ก็ประมาณปลายๆตรงนี้เราก็ ปล่อย cursor ให้มัน mark ไว้อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเรากลับมาตรงด้านหัวคลิปหรือ ท้ายคลิปนะฮะที่อ่า เกินออกมาเราก็ ดันมันเข้ามาครับให้อยู่ พอดีกับ cursor แล้วเราปล่อยเมาส์เนี่ยพอเราปล่อยเมาส์เนี่ยมันก็จะไทม์ไลน์มันก็จะดีดกลับมาให้เป็นลักษณะนี้นะฮะ อ่า พอเราได้ ไทม์ไลน์วิดีโอที่เราตัดมาแล้วเนี่ย ให้เรากด Ctrl A นะครับ ซี ที อาร์ แอล เอ นะฮะ ขึ้นมา มันก็จะเป็นการสร้าง selection เส้นประรอบๆตัววิดีโอนะฮะ จากนั้นเนี่ย ให้เรามาในเมนู Edit นะครับ มาที่ Edit นะฮะ ด้านบนนี้ จากนั้นมาที่ Copy Merge นะฮะ Copy Merge นี่นะครับ หรือคีย์ลัดมันก็คือ Shift อ่า Control Shift C นะฮะ ให้กดที่ Copy Merge หนึ่งทีนะครับ เลื่อน cursor มาท้ายคลิปที่เราตัดเมื่อกี้นะฮะ อ่า แล้วเราก็กลับมาที่เมนู Edit อีกครั้งนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เรามากด อ่า กด Paste เพื่อ วาง คลิปที่เรา Copy Merge ไปเมื่อกี้นะครับ หรือว่ากด Ctrl V ก็ได้ครับ ซี ที อาร์ แอล วี ก็ได้ ปึ๊บ พอเรากดมาแล้วเนี่ย มันก็จะ merge เป็นภาพนิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ให้เรามาในด้านขวานะครับ ในส่วนของ วิดีโอกรุ๊ปในตรงเมนู layer ด้านขวามือตามเมาส์นี่นะฮะ คลิกค้างครับ ให้ลาก layer สองนะฮะ layer ภาพที่เรา merge มาเมื่อกี้ เลื่อนขึ้นมาอยู่เหนือคำว่าวิดีโอกรุ๊ปหนึ่งนะฮะ เลื่อนขึ้นมาครับ จากนั้นกลับมาดูที่ไทม์ไลน์นะฮะ อ่า กลับมาดูที่ไทม์ไลน์ เลื่อนครับ เลื่อนภาพนิ่งขึ้นมา ให้มันชิด ให้มันชิด อ่า ขอบทาอ่า ขอบไทม์ไลน์ด้าน ด้านต้นนะฮะ ต้น ต้นทางของไทม์ไลน์ แล้วเราก็ ย่อไอ้เจ้าตัวเนี่ย ลงมานะฮะ ย่อไอ้เจ้าตัวไทม์ไลน์ภาพเนี่ยลงมาให้พอดีกับคลิป ที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะฮะ แล้วก็กลับมาที่ในส่วนของ layer อีกครั้งนะครับ ให้เรามาที่ Mask Layer นะฮะ ในส่วนของสี่เหลี่ยมแล้วเป็น วงกลมตรงกลางนี้นะฮะ ด้านล่างขวามือนี่นะครับ อ่ะ เรากด Add Mask Layer ขึ้นไปเราก็จะได้ ไอ้เจ้าตัว Mask Layer ขึ้นมาต่อจากท้ายภาพนิ่งนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราใช้หัวแปรงครับ ใช้เป็นหัวฟุ้งนะฮะ ในที่นี้ผมจะขอใช้เป็นหัวฟุ้งเพราะว่ามันจะ เนียนกว่าการใช้หัวทื่อๆนะครับ ใช้เป็นหัวฟุ้งครับ จากนั้นเราก็ซูมภาพ นะฮะ แล้วก็ใช้แปรงหัวฟุ้งสีดำ ใครที่เคยติดตามคลิปก่อนๆหน้านี้มานะฮะ ก็จะทราบว่าการ Mark Layer ตามที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะฮะ ก็คือว่าถ้าเราใช้แปรงสีดำระบาย คือการ Mark หรือ ลบบางส่วนของ layer นั้นออกมาเพื่อให้มันทะลุโปร่ง แล้ว layer ด้านล่างจะทำงานขึ้นมาแทนนะฮะ ส่วนถ้าเราอยาก ให้ที่เรา mark อ่ะมันกลับขึ้นมาในกรณีที่เราระบายสีดำลงไปผิดที่ให้เราใช้แปรงสีขาวระบายทับตรงที่เรา ทำผิดไปนะฮะ มันก็จะกลับมาเหมือนปกตินะฮะ โอเค เราก็มา mark ในส่วน ที่เราอยากจะให้มันเคลื่อนไหวนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นในตัวของ เจ้า น้ำที่ไหลออกมาจากก๊อกนะฮะ ผมก็จะ mark ในส่วนของน้ำเนี่ย ลงมานะฮะ อ่า โอเค ทีนี้เรา mark เรา mark เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาลอง อ่ากดที่เฟืองตรงไทม์ไลน์นี้นะฮะ ก่อนที่เราจะ play ภาพดูเนี่ย ให้เรามากดที่เฟืองตรงไทม์ไลน์แล้วก็กดติ๊กถูกที่ช่อง Loop Playback นะฮะ มันก็จะทำการเล่นวนไปวนมาอย่างนี้ให้เราได้ดูไปนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราลอง play เลยดีกว่าครับ อ่า จะเห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูด้วย ขณะ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นได้ว่าภาพรอบข้างอ่ะมันนิ่งหมดเลย แต่ น้ำอ่ะมันก็ยังไหลเป็นแบบวิดีโออยู่ ส่วนขั้นตอนต่อๆไปนี่ก็เราก็สามารถที่จะย้อมสี ของคลิป ที่เราจะทำเนี่ยตามสไตล์ของเราได้เลยนะฮะ โดยการใช้ Gradient Map ใช้ อ่า Hue Saturation หรือปรับแสงสี Brightness Contrast อะไรก็ได้ครับ ก็เพื่อเป็นการสร้างอารมณ์ให้กับ อ่าไอ้เจ้า Cinemagraph ของเราเนี่ยที่เรากำลังสร้างเนี่ย ขึ้นมาได้อีกนะฮะ ทีนี้พอเราได้ อันนี้ผมลองเปิดให้ดู โอเค ทีนี้สมมุติเราได้แล้ว อ่านี้สมมุติว่าเราเสร็จแล้ว เราจะ export มันออกมายังไงนะฮะ ให้เรามาที่เมนูไฟล์นะฮะ ไฟล์แล้วเลือกมาที่ export นะฮะ ในสำหรับการ export เนี่ย มันสามารถ export ได้ สอง แบบคือ หนึ่ง ไฟล์ อ่า export มาแบบไฟล์ GIF นะฮะ หรือว่าเป็นไฟล์ภาพภาพนิ่งที่เป็นเคลื่อนไหวนะครับ หรือหรือที่เขาเรียกกันว่าไฟล์ GIF นั่นแหละฮะ ก็ให้เรามาที่ export ไฟล์ export นะครับ แล้วกดที่ save for web นะฮะ แล้วเราก็รอมันโหลดสักครู่ครับ อ่า พอมันโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูตรง loop เนี่ยครับ ตรง loop option เนี่ยนะฮะ ให้เราเปลี่ยนจาก once เป็น forever นะฮะ เปลี่ยนจาก once เป็น forever เสร็จแล้วเราก็กด save ได้เลยครับ เราก็จะได้ไฟล์เป็นภาพ GIF แบบเคลื่อนไหว นะฮะ แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือ export มาเป็นวิดีโอนะครับ ก็ให้เราเหมือนเดิมครับ มาที่ไฟล์ export นะฮะ แล้วมาที่ render video นะครับ นะมาที่ render video นะฮะ พอเราคลิกเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถเลือกโฟลเดอร์ได้ครับ select folder ว่าเราจะ export วิดีโอไปไว้ที่ไหน ในที่นี้ผม export ไว้ที่ desktop นะฮะ format ตรงนี้ก็เป็น เอช สองหกสี่ นะครับ ส่วนไซส์ก็เป็น Full เอช ดี คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ ตรง preset เนี่ย เราสามารถเลือก High Quality ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่จะเอาไปลง YouTube หรืออะไรเงี้ย ผมจะแนะนำให้เป็น YouTube อ่า YouTube เอช ดี หรือให้เลือกอยู่ที่เมนู YouTube เอช ดี ดีกว่านะฮะ มันก็จะคำนวณ อ่า ตัววิดีโอมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็กด render ได้เลย แล้วอ๋อในที่นี้ผมเซฟทับไปแล้วทีหนึ่งแล้วกด replace ไป โปรแกรมมันก็จะ export วิดีโอ ออกมาให้เรา นะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูวิดีโอนะครับ อ่า มันก็จะสั้นหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด repeat ให้ดู เนี่ย อันนี้มันสั้นไป จริงๆมันก็อย่างน้อยก็ ควรจะสัก ประมาณสัก ยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยครับ ยี่สิบวิกำลังดีนะฮะ สิบวิ ยี่สิบวิกำลังดี ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์นะครับ ต่อ หลายๆคนที่กำลังมองหาวิธีทำภาพแนว Cinemagraph อยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผม อ่า มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ นำไปปรับใช้กันนะฮะ ก็ ต้องขอบคุณนะ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel ของ shootordie นะฮะ ขอให้เป็นประโยชน์ต่อ สังคมในภายภาคหน้าด้วยนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ งั้นอย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันอีกนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ shootordie แน่นอนครับ สวัสดีครับ